ปรากฏว่ามันก็มีเรื่องราวเนี้ยเข้ามาวุ่นวายทำให้ชาวบ้านเนี่ยบางทีก็แตกความสามัคคีกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ
โชคดีที่ได้ท่านผู้ใหญ่ที่หนักแน่นหน่อยคือ
วันนี้เราช่องกกอกสเตชันเรามาที่วัดภูหลวงค่ะ
ไม่เอ็นเอียงข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็พยายามเดินออกไปในทางทางสายกลางให้ได้
มาพบกับ พระอาจารย์นะคะ
เดี๋ยวนิมนต์ท่านอาจารย์นั่งก่อนนะครับ
ค่ะ ทนายสมเกียรติผู้ใหญ่บ้านและแม่ผู้ใหญ่พายูทูบเบอร์มามอบรถค่ะ
อ่า เนื่องจากที่เมื่อวันก่อนนี้มีกระแสข่าวที่อาจจะดูแล้วมันไม่ค่อยถูกต้อง เกี่ยวกับเรื่องรถคันสีแดงสามล้อนะครับ
เดี๋ยวทนายเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวนะ
ต้องทนายยังยัง โอเคครับ ยังเอ็กซิเดนต์
โอเคไหม นะครับ ทีนี้ผมก็ได้คุยกับทางท่านผู้ใหญ่กับทางแม่ผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ได้คุยกับทางท่านเจ้าของแล้ว จุดประสงค์ของท่านเจ้าของเองได้แจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นสะพานบุญนะครับ ในการมอบให้กับทางวัดใช้ในการกุศล
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นเรื่องของทางพระอาจารย์ นะครับทางวัดภูหลวงที่จะใช้ อะไรก็ได้บิณฑบาตเอ่ยไปรับคนช่วยคนแก่บ้างอะไรก็แล้วแต่ของทางวัด ตามความเหมาะสม เพราะนั้นไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มีมีการกล่าวหาว่าท่านผู้ใหญ่เองเนี่ยไปทำผิดหนึ่งห้าจงหนึ่งห้าเจ็ด ขอความกรุณายุตินะครับ และจริงๆแล้วถึงแม้ท่านผู้ใหญ่เองจะรับด้วยนะสมมติว่าท่านผู้ใหญ่เองจะรับเนี่ยนะครับ กฎหมายมันก็ยังให้โอกาสท่านผู้ใหญ่เองในการชี้แจงไปยังผู้บังคับบัญชาภายในสามสิบวันด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วท่านได้โทรศัพท์
ไรบ่ได้
มัน
คุยกับทางท่านเจ้าของแล้วใช่ไหม
อันนั้น
ท่านเจ้าของเจาะจงวัดเลยว่าต้องมาวัดนี้
ค้างค่อยอัพโหลด
ค่ะ
นะครับเขาสงวนชื่อไว้นะครับเขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่อยากพูด
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเล็งเห็นความสำคัญของพระอาจารย์ที่ไปบิณฑบาตและมีรถไถมานะคะ
อ่านะครับ อ่าแล้วก็ ผมควรมีไว้นะครับอาจารย์เมื่อกี้ผมขับรถเก๋งมาผมกูตายแล้ว คือจริงๆอยากให้ญาติโยมมาช่วยกันหน่อยนะครับเช่นมีรถเกตเอามาช่วยกันเกตหน่อย
ค่ะ
ผมคิดว่าค่อยๆเทหินนะครับหินกรวดไอ้ที่แน่นๆเนี่ย บริจาคคันหนึ่งผมเชื่อว่าไม่ถึงคันละห้าร้อยบาทหรอก เดี๋ยวไม่แน่ผมมีโอกาสผมจะมาเป็นสะพานบุญให้แต่ขอผมทำวัดป่าหนองแค่ให้เสร็จก่อน
ไม่น่าโหลดเลย
วันนี้ผมช่วยพระอาจารย์ผมเรื่องเมนอยู่
ค่ะ
ไม่น่าโหลดค้าง
หมดวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ยกรกฎาเนี่ยจะหมดวาระ
ไม่ได้แล้วมันขึ้นแล้ว
ไม่แน่ผมจะหา เจ้าภาพหรือสะพานบุญให้กับเพื่อนๆที่กรุงเทพ ที่อยากจะสร้างถนนหนทางคือลักษณะอาจจะไม่ได้คอนกรีตแข็งแรงก่อนในช่วงนี้ อาจจะเป็นการเกรดแล้วเทหินกรวดอาจารย์เพื่อที่ให้รถมันวิ่งได้สะดวกกว่านี้ คืออย่างน้อยหินมันอัดแน่นได้ใช่ไหมครับลุงได้ไหม
เมื่อกี้ผมคิดว่าทนายมาได้ไง
ก็ตกใจครับบอกบอกดัมมี่ว่าขอโทษนะเพื่อน เราก็คิดว่าถนนมันเดินเข้ามา รู้เงี้ยเอากระบะใหญ่มาดีกว่านะครับเพราะนั้นวัดยังต้องการการพัฒนาในลักษณะการสัญจร
ค่ะ
อย่างน้อยมันบรรเทามันอาจจะไม่ได้ว่าแข็งแรงจนกระทั่งอยู่เป็นคงกระพันหรอกแต่ว่า มันบรรเทาการเดินทางของทุกท่านในการมาทำบุญทำทานกันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยตัดสินใจมาเพื่อนผู้ใหญ่เป็นพยานว่า วันนี้ขออนุญาตมอบท่านผู้ใหญ่จะมอบ รถสำล้อไม่รู้ยี่ห้ออะไรมีเล่มคู่มืออะไรไหมครับ
มีครับมี
เอามาไหมเอามาไหม
ทนายครับ ไม่ต้องเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้วก็
ไหนเอามาไหม นี่อ๋อโอเคไม่เป็นไรนี่
มีกุญแจ
แต่ว่ากุญแจก็ต้องเอากลับไปไม่ต้องเอากลับไปแล้วนะอาจารย์
ไม่ต้องเอาครับ
มอบให้อาจารย์เลย
ครับ ท่านผู้ใหญ่มอบนะครับเป็นกุญแจสำรองกัน อาจารย์รับไว้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนานะครับแล้วก็ประโยชน์ของวัดนะครับ
โอ้โห สาธุ สาธุ
ครับเพราะฉะนั้น
ได้เอกสารเดี๋ยว
เดี๋ยวขอไปลงประจำวันก่อน
ไปลงประจำวันไว้
แล้วเดี๋ยวจะมาส่งมอบให้อาจารย์
ให้อาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านต้องหยุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องประชาชน ที่เข้าใจผู้ใหญ่ผิดเข้าใจแม่ผู้ใหญ่ผิดว่า เนี่ยไปรับอะไรนะเงินเกินกว่า สามพัน บาทอะไรกฎหมายปปชขอโทษนะครับ ถ้าจะทุจริตเนี่ยไม่มาส่งมอบกันต่อหน้าทุกท่านหรอก หรือว่าไอ้ถ้าไอ้รถคันนี้มันเป็นรถที่โกงมาอะไรมาเนี่ยเขาไม่มีมาถ่ายทอดอย่างนี้หรอกว่าเนี่ยไอ้แม่ผู้ใหญ่มาขับกลับบ้านไปหน่อย
ค่ะ
คนอย่างผมถ้าจะโกงผมไปหากันใต้โต๊ะครับ ไม่มีทางหรอกครับที่จะมามามอบกันแบบโจ่งๆอย่างนั้นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการตีความของสื่อข่าวที่ออกไปบางครั้งยังไม่ได้มีการสอบถามท่านเจ้าของแล้วก็เจ้าของเรื่อง ก็ออกไปในแนวว่านี่ไงรับเงินเกินกว่า สามพัน ผิดกฎหมายปปชปปช นะครับพี่น้องประชาชนก็มองผู้ใหญ่ในทางที่ลบอีกแล้วอีกแล้วเรียกรับสินบนหรือเปล่าหรือทำนองเอาเงินประโยชน์อะไรเปล่า ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากวินาทีนี้ถ้าใครก็ตามกล่าวหา หรือใส่ความ หรือไปพูดในลักษณะเสื่อมเสียถ้ารักษาสิทธิ์เอาเอง ถ้าผู้ใหญ่คุณแม่ผู้ใหญ่รักษาสิทธิ์เอาเอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยุติเรื่องข่าวลือ เพราะตรงนี้คือความจริง นะครับกุญแจรถส่งมอบแล้วนะครับพระอาจารย์ท่านรับเรียบร้อยแล้วทุกท่านเห็นนะฮะ นะครับ อื่นๆคงไม่มีอะไร เพียงแต่อยากจะบอกว่าวัดสวย ร่มรื่นจริงๆครับอาจารย์
นี่คือบรรยากาศ
เนี่ยนั่งอยู่นี่เย็นมากเลยนะครับใครไม่เคยเข้ามาเชิญมาทำบุญนะฮะที่วัดภูหลวงนะครับ
ค่ะวัด
การเดินทางอาจจะเข้ามายากหน่อยแต่ถ้าใจใจถึงใจท่านอยากต้องมาให้ถึง นะครับถ้าใจถึงใจต้องเข้ามาให้ถึง แล้วท่านจะไม่ผิดหวังเลยโดยเฉพาะหน้าหนาวยิ่งหน้าฝนยิ่งสวยแต่หน้าฝนเข้ายากนะ นะฮะ อื่นๆไม่มีอะไรครับอาจารย์มีอะไรจะบอกบอกทาง ญาติโยมหน่อยไหมครับ ไม่มีมีไหม ก็คืออาจารย์เต็มใจรับไว้เป็นเป็นเป็นของวัดนะครับ อาจารย์พูดไม่ค่อยเก่งนะครับก็เลย
ให้อาจารย์ให้พรหน่อยไหมครับถวายแล้วก็ให้พร
ให้พรท่านเจ้าของ
ครับใช่ครับ
อาจารย์เอาสักหน่อยก็ได้เนาะท่านครับ
ขออนุโมทนากับ เจ้าของรถ ขออนุโมทนา ก็สิ่งใด เราไม่มีอะไรดอก สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล ขอให้บุญกุศลส่วนนั้นจงเป็นเหตุเป็นพละเป็นปัจจัย ให้โยม โยมเจ้าของรถแล้วก็โยมที่มา ให้มีความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งใดถ้าเป็นทำนองของธรรม ขอให้ความคิดความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จในการทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
รับพรนะ
ค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
สาธุ
ธุ
ครับโอเค อ่าโอเคจบนะครับจบโอเค นี่ผมไม่ต้องใช้ไมค์เลยนะครับตรงนี้ เสียงดังฟังชัดเลย อ่า โอเคงั้นเรา
เอา